รู้ไหมคะว่ากระเจี๊ยบเขียวดีต่อร่างกายกว่าที่คิด คลิปนี้มีคำตอบ ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียว ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมือกและใยอาหารช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล เหมาะกับผู้เป็นเบาหวานหรือกลุ่มเสี่ยง ช่วยลดไขมันในเลือด ใยอาหารช่วยจับไขมัน ลดคอเลสเตอรอลหรือ LDL บำรุงหัวใจและหลอดเลือด มีโพแทสเซียมและใยอาหาร ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ช่วยระบบขับถ่าย ใยอาหารสูง ลดท้องผูก ปรับสมดุลลำไส้ ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร เมือกช่วยเคลือบกระเพาะ บรรเทาอาการแสบท้องหรือกรดไหลย้อน บำรุงสมองและเส้นประสาท มีวิตามิน B และโฟเลต ช่วยการทำงานของระบบประสาท บำรุงผิวพรรณและสายตา วิตามิน A วิตามิน C และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยดูแลผิวและดวงตา ช่วยเสริมสร้างกระดูก มีแคลเซียมและแมกนีเซียม เห็นไหมคะ ผักบ้านๆ แต่สรรพคุณครอบจักรวาล ใครยังไม่เคยรับประทาน ลองหามาลองทานกันนะคะ